แต่องค์นี้สวยนะ ผมพูดจริงองค์นี้สวย รับไม่เกินหกพันนะครับ น่าเก็บใส่กระเป๋านะ
น่าเก็บใส่กระเป๋านะ
สวัสดีครับ ผมกราวในพระเครื่อง วันนี้ผมมีมาดูพระแถวพระรามสองนะครับ คุณพี่บอกมีหลายรายการเลย แต่อยากออกแค่พระคำข้าวพระหางหมาก ผมบอกได้เลย เดี๋ยวผมมาช่วยบอกราคาด้วยว่าตอนนี้รุ่นนี้ราคาไปกันเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมดีกว่าว่าผมจะได้เช่าเท่าไหร่ แล้วเจ้าของจะยอมแบ่งปันรุ่นอื่นให้ผมบูชาไหมครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนจะไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ แล้วอย่างนี้ให้ผมหยิบก่อนไหมครับว่าไหนที่มีราคาหลักพันอะไรเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวดูอันนี้เป็นหลักก็ได้ แต่อันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะว่า
อ่า
อันนี้มีอย่างละชิ้นมาเลย เก็บมาสิบกว่าปีแล้วแล้ว
เช่าที่วัดเลยไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่มาจากที่วัดแล้วก็ที่ลูกศิษย์รุ่นเก่า
อ๋อ
ๆ ตอนนั้นก็เก็บอย่างเดียวเหมือนกัน <laughs> ก็คือเก็บในวันในว่าเออเป็นลูกศิษย์ต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แค่นั้นเอง
คืออย่างนี้สภาพเขาจะไม่ได้สวยคมมากนะครับ อย่างที่ผมบอกพี่อะเนาะ
อืม
น่ารับไม่เกินหกพันนะครับ
เสียดายเหมือนกัน เมื่อก่อนแจกแจกเปล่าๆไปเลยหลายหลายองค์มาก
จากคนที่เขาศรัทธาบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ก็รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็แจกหลายไปหลายอัน พี่ก็จะเหลือไว้อย่างละหนึ่งหนึ่งส่วนใหญ่
อ๋อ
ก็เก็บไว้เฉย
แล้วพระบูชามีบ้างไหมครับพี่
ๆพระบูชาก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้น ก็คือมีบูชาอย่างละองค์เหมือนกัน แต่ก็คือไม่ได้เก่า
อืม คืออยากให้ผมตีราคาชุดนี้ก่อนใช่ไหมครับพี่
ครับใช่ใช่ทำนั้นเลย
ชุดนี้ผมตีห้าพันห้าได้ไหมครับสภาพเนี้ยครับ
ก็ ก็แล้วแต่ได้เลย
แล้วเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ต่อยแล้ว
เดี๋ยวชุดเนี้ยผมดูว่าบางองค์ไหนที่ราคาสูงเนี่ยผมก็เอาไปแค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน โอเคไหมครับพี่
ได้ก็ก็ก็ลองดูก่อน อันนี้ลองดูก่อนแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยอันนี้
อ่า
แต่ว่าก็คือโอเคเมื่อคืนคุยกันก็เลยเอามาให้ดูด้วย
อ่าครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อย่างเงี้ยของขวัญวันเกิดรุ่นสองอย่างเงี้ย
อันนี้อันเดียวกันรุ่นเดียวไปไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมดูให้ครับ อันนี้เป็นรุ่นสามครับ
อ่า
นี่นะครับ
อ่า
คือถ้ารุ่นสองเนี่ยก็จะเลี่ยมแต่ถ้าไม่มีเลี่ยมเนี่ยเป็นรุ่นสาม
เยี่ยมกรอบ อืม
รุ่นสามเนี่ยถ้าไม่เลี่ยมอยู่ประมาณหนึ่งพันบวกลบ
อืม
แต่ถ้ารุ่นสองเนี่ยสองพันบวกลบครับ
อืม
ล็อกเก็ตรูปไข่นะครับ ถ้าเพชรครบเนี่ยผมรับอยู่สองพันบวกลบ
อ่า
ครับ แต่วันนี้เขาจะมีเพชรหลุดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็บอกราคาพี่ทราบคร่าวๆก่อน
ใช่ใช่ ดาวนี้หายาก
ถ้าเป็นพลอยสีฟ้าจะหายากครับพี่ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเจออยู่หมุนเวียนอยู่บ่อยครับ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงพันนะครับ ถ้ามีกล่องอาจจะได้พันหนึ่ง
ครับ
มงกุฎเพชรรุ่นนี้ที่วัดหมดแล้วนะ ปีสองแปด
มีในรถอยู่อีกองค์หนึ่งก็เป็นพระสุธรรมเหมือนกัน แต่ว่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่
อ๋อ
อันนี้เหลืออย่างละองค์หมดเลยแจกเลย อันนี้ที่จริงมีสองสามองค์แจกน้องก็ไป
อืม ถ้าอย่างเงี้ยผมก็รับอยู่ประมาณพันกว่าบาท แต่องค์นี้สวยนะ ผมผมพูดจริงองค์นี้สวย
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย ยิ่งในบรรดาลูกศิษย์ตอนนี้ก็หลายคนอื่นมีเยอะกว่าพี่เยอะ
ครับ <laughs> ก็ที่มีราคาก็จะมีประมาณนี้ครับ อย่างเหรียญขวัญถุงเนี่ยน่าเก็บใส่กระเป๋านะ เพราะหลวงพ่อบอกว่าให้ใส่กระเป๋าตังไว้ครับ แล้วอาราธนาเงินจะไม่ขาดกระเป๋า ผมก็ใส่เหมือนกันแต่เหรียญนี้ยังไม่แพงครับ
อันนี้ต้อง
หลักร้อย ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นยุคหลวงพ่ออนันต์
ใช่ครับใช่ใช่
ครับคุณพี่ก็ลองพิจารณาดูก่อนว่ายังไงดี
ก็ก็ ก็นั่นแหละก็ตั้งใจปล่อยสี่องค์นี้แต่อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้
ครับ ได้ครับไว้ยามจำเป็นจริงๆ
มีโอกาส
ค่อยนี้ก็ได้ครับพี่
ใช่
ก็เป็นชุดนี้ห้าพันห้าเนาะ
ก็ประมาณ ใช่ได้
ครับได้ เดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ
ได้ได้ อ่าจริงๆเมื่อคืนฝันเลย เมื่อคืนฝันเลยเพราะว่าไปทำบุญสร้างพระ คือเนี่ยพอพอเนี้ยก็ฝันเลยเมื่อคืนอืม
อืม
เหลืออย่างละองค์หมดมียงมียันอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้อย่างละองค์
อ๋อ ผมโอนให้พี่ไปหกพันนะ ผมโอนให้พี่ไปหกพันนะ
โอนให้พี่ไปหกพันนะ
โอเคได้ขอบคุณครับ
ผมช่วยค่าน้ำมันพี่ห้าร้อย
ได้ได้
เกรงใจ เดี๋ยวพี่เช็คก่อนครับเงินเข้าหรือยัง
โอเคเข้าแล้วครับ
ส่งสลิปไปให้นะครับ
อ่าพี่ก็ง่ายๆเพราะว่าพี่ไม่ได้ดูเจ้าอื่นเลยดูน้องคนเดียว
ขอบคุณครับ คืออยู่ที่สภาพด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวยๆให้พี่ดูก็ได้ อย่างหางหมากเนี่ยล้านองค์
อืม ครับ
ทำให้สวยๆเจอน้อยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสวยๆคมอย่างจมูกท่านโด่งเงี้ยครับ ถ้าหลังสวยอย่างเงี้ย
อืม
ผมรับ สองพัน บวกเลยนะ
อืม
แต่ถ้าหย่อนลงมาก็ต้องว่าเต็มที่สภาพอะครับ
วันนี้หลวงพี่ให้มา ก็น่าจะสวยแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพี่ให้อะไรเงี้ยในศิษย์ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีเลยอะไรเงี้ยเขาก็ให้
ครับ อ๋อ ครับพี่
งั้นก็เรียบร้อย
ครับพี่ขอบคุณนะครับ
โอเคได้ขอบคุณครับครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับวัน วันนี้ก็จบกับคุณพี่เรียบร้อยนะครับ เมตตาแบ่งปันมาให้มีพระหางหมากอยู่ด้วยกันสามองค์ แล้วก็พระคำข้าวรุ่นสองนะครับ ใครที่มีพระเครื่องสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยากแบ่งให้ผมเช่าบูชาก็ส่งมาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook กราวในพระเครื่อง ผมไลฟ์สดทางเฟซนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง ยังไงมากดติดตามมาพูดคุยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ